มาแล้วมาแล้วโบเลยสแมนแตนเลยมาม่าเกาหลีผัดเผ็ดคุณนะโบย เลิศสแมนแตน เอาขวดนี่ออกก่อน ขวดออกมันมืดเนาะเนี่ยมันเสียของ โบยเสียงขวดกระทะ เลิศค่ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วมาพร้อมคอลลาเจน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 คอลลาเจนเห็นไหมเป็นคอลลาเจนเชอร์มานคอลลาเจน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 ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนั้นนั้นกินเพื่อสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงเก็บปวดเก็บเมื่อยตามเคล็ดขัดยอกตามกระดูกกาเดี่ยวกินเป็นประจำก็จะหายไปนะคะจะค่อยๆหายไปนะคะกินเป็นประจำตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งกระป๋องสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์เชอร์มานคอลลาเจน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 อันนี้ก็คือผัดมาม่าเกาหลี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 เอาไว้นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะดื่มคอลลาเจนเจนเจนก่อนใส่นม ยายชมพู่ใส่นมเยอะๆยายชมพู่ใส่นมเยอะๆเบอร์เลยสมัยแต่เลย เป็นอย่างที่ใส่นม ที่ดื่มใส่นมคอลลาเจนมาเปิดเปิดพระอบพบนม นี่นี่จะใส่เต็มมันจะนี่ เป็นนมมันนั่น อันมันเป็นนมยายพูดดอกนมเดลี่ฟาร์มิก เนาะคอลลาเจนเปิดพระอบพบเนาะมันจะมีในหนึ่งช้อนตวงใส่ไปในนี้เห็นไหมหนึ่งช้อนตวงใส่ไปเลยนะคะ ใส่กับอาหารก็ได้ใส่กับนมใส่กับน้ำดื่มใส่กับอาหารนะคะเป็นน้ำดื่มน้ำนมน้ำชาใส่กาแฟใส่ได้หมดนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะอย่าลืมสั่งมาเยอะๆนะคะดื่มเพื่อสุขภาพนะคะร่างกายได้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่ให้คนแก่ให้คนชราผิวจะได้สวยด้วยถ้าดื่มเป็นประจำนะดื่มเป็นประจำร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จะไม่ได้ปวดเมื่อยเจ็บกระดูกกระเดี่ยวนะค่าผิวก็จะสวยใสขาวโจ๊ะโพะเลยนะคะอย่าลืมนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นมีเก็บปลายทางด้วยนะคะมีเก็บปลายทางด้วยอย่าลืมนะคะดื่มเลยค่ะดื่มเลยนะคะเห็นไหม ดื่มเลย อืม เดี๋ยวก่อนราคาการันตีเลยเห็นไหม นี่นะ เลิศ คอลลาเจน เชอร์มาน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  เลือดสมันแต่เลยเบา อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์เชอร์มานคอลลาเจนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะกินเป็นประจำแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายผิวก็จะได้สวยด้วยนะคะผิวสวยขาวโจ๊ะโพะเป็นอมวยเป็นอ มาได้เลยนะคะคนแก่คนเฒ่าซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่คนเฒ่าคนชราดื่มเป็นประจำทุกวี่ทุกวันดื่มวันละหนึ่งช้อนตวงในนี้จะมีหนึ่งช้อนตวงในนี้ผสมกับอาหารก็ได้ผสมกับเครื่องดื่มก็ได้ผสมได้ทุกสิ่งทุกอย่างรสชาติจะไม่เปลี่ยน รสชาติอาหารเหมือนเดิมใส่คอลลาเจนลงไปหนึ่งช้อนตวงนะคะอย่าลืมนะคะซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่คนเฒ่าให้คนชราให้หนุ่มสาวได้กินผิวได้สวยๆให้คนชรากินผิวรูสภาพร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์เจ็บปวดเมื่อยร่างกายก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งนะคะดื่มเป็นประจำทานเป็นประจำนะคะอย่าลืมนะค่าคอลลาเจนเชอร์มานมานมานราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะ มา มากินอันนี้กันมันคืออย่างน้อยบัดนี้อันเป็นอันก็ก็เลยสีเย็นมืดมีนี่พร้อมบ่เอานี่ออกไปก่อนนะคะ นี่ นี่มีอันนี้พร้อมนี่ เป็น น้ำส้มน้ำส้มปั่นปั่นเองนะคะน้ำส้มปั่นเองนะคะ มันเลิศค่ะเบลเลยจะมันแต่ละคนเหลืออยู่หน่อยหนึ่งสดเลยยกสดเลยเนาะ เลิศสันตันเบา สวย ใสด้วยวัยห้าสิบ เลยสมมติแต่ไม่มันลุยไป มีใครบ้างเบยอาหารคนได้สีเย็นหมดนะไอ้คือหวนหวน เห็นบ่เห็นบ่ มาม่าเกาหลีมาม่าเกาหลี แต่อีสานลาวตาสวดกินเลือดสเมนแตนเลยค่ะยายชมพูไหม แม่ไปที่นี่ลุยอ่า อืม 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 แซ่บ ใส่เบคอน ที่แน่ใส่ปากอร่อยมากเดี๋ยวไปสิคีบไข่ไปสิคีบไข่ สิคีบเลยว่านอกไข่นี่วะ บ่หมื่นตุยตุยเอ้ยต้องเอาตัวช่วยบ้าเลยสมัยแต่เล็กเลย มีตัวช่วยด้วยไข่ต้มอืมโอ้แม่ ไข่ต้ม พอพวกก็กินมันก็ฉิวแต่มันคือขีบได้ ใครก็ขีบได้บ้าเบ้าเลยสมัยแต่เลย อืม อืม แซ่บ อืม เลย ไม่ได้เลยอืม แดงปึ้งลึงเลย พ่อใหญ่เงินเสียบ่ เนี่ยตัดหญ้าหน้าบ้านทำความสะอาดหน้าบ้าน ดูดฝุ่นลงรถ ดูดฝุ่นลงรถตัดหญ้าหน้าบ้านทำความสะอาดหน้าบ้านพ่อใหญ่ แล้วสมัยแต่มาอยู่มาอยากกับเมียพ่อใหญ่โอ้ยสมัยได้ผัวดีสักเกิดมานี่อือ วาสนาดี คิดดีทำดี วาสนาดีได้ได้ผัวดีอืม อืม รส แซ่บ อืม เลิศ น้ำน้ำซอสมัน แซ่บ เลิศแซ่บเลิศแซ่บน่ะมันแซ่บอืม อืม แซ่บ พวกแกเบิ่งข้าวมันมา ข้าวอยู่ก่อนจะเรียกเงินคืนจากคนชราไหม จ่ายเงินผิดมาเป็นสิบปีหัวก็ไปเรียกเงินคืนเอ้ย พอละเงิน อืม จ่ายผิดมาเป็นสิบปีมันก็มาเรียกเงินคืนว้าวขอละนี่ ทำงานกันแบบไหนยังจะมีหนาไปเรียกเงินคืนอยู่จ่ายมาเป็นสิบปีสร้างว่าอายเพิ่นเนาะ คันว่ามันมีโลกโซเชียลนี่นะ ว่ามีโซเชียลหรือ แบบสมัยก่อนเนาะ ติดคุกไปแล้วคุณยาย นี่มีโซเชียล โซเชียลซอยเพิ่น มา ออกข่าวโซเชียลนั่นโซเชียลนี่อืมเคยเผยแพร่ไป อันนี้ ยันเสียหน้าก็เลยมาจับคุณยายจ้อย ทำงานกันเนาะ ขออะไรนี่ เสียเงินใส่ไปคืนเพิ่นเนาะผู้เฒ่าเนาะ มันมีก็บ่ให้คืนเด้ มันก็ผิดของเพิ่นเด้ความผิดของเจ้าหน้าที่เนาะเฮ็ดงานผิดพลาดกันไม่โทษเพิ่น โอ้ขออะไรนี่ ประมาณละคันแขว ข้าวบ้านกกอกคือกัน เจ้าอย่างมึงดีกันหมด ข่อยไม่ได้ติดตามข่าวบ้านกกอกสามมือแล้ว รำคาญ ตีกันหมด แซ่บ ไม่จะไม่จ่ายเงินให้คนชรา จ่ายผิดแล้วเป็นสิบปี มันจะมีหนาไปท่วงคืนอยู่ว่าอะไรอยู่ เฮ็ดงานกันผิดพลาด เฮ็ดผิดพลาดเองเนาะมันคนเฒ่าเฮ็ดผิดพลาดเด้ ให้เพิ่นไปแล้วก็ให้ไปตีเนาะเพิ่นไม่ได้ไปคดไปโกงเนาะอืม เนาะมันสิทธิ์ของเพิ่น อืม เลิศ คันจะทวงคืน ไปทวงน้ำคนจิตใจ มันเห็นงานผิดต้องไปทวงที่มันมันไปทวงกับผู้เฒ่า บาปกรรม อืม ครับ ข้าวสมือนี่มีแปลกๆบอกเลยมันจะ หมูหมูสั้น อืม คำว่าไม่ชอบเชียว ซอยนี่ คุณยายติดคุกอะค่ะ เชื่อก่อนเลย ไม่ชอบเชียวซอยคือ เราเลยมาติดคุกแต่ตัวเนาะ อืม พี่ผู้ลังคนนะ แถวบ้านกกอก มีคดีตั้งสี่หาคดีบ่ติดคุกจากเตียหาขวบเอ้ย มีคดีตั้งสี่หาคดีเดี๋ยวกับคดีนั่นเดี๋ยวกับคดีนี่เดี๋ยวกับคดีนั่นเดี๋ยวกับคดีนี่อืม บ่ติดคุกจากเตีย ปัดผู้เฒ่าจ่ายเงินผู้เฒ่า จ่ายเงินผู้เฒ่าผิดสิไปเอาผู้เฒ่าสิเอาเงินผู้เฒ่าคืน คันบ่มีไม่ไม่เงินให้คืนก็สิติดคุก ถ้าเด็กด่ามือเฮ็ดงานประสาทเลย ว่ามีสมอง สมองว่าใช้ผมอย่างเดียวเลย ก็เลย ตั้งแต่ผู้ใดได้ประโยชน์บ่ออกสื่อหรอก ผู้ใดสิเดือดร้อนเดือดร้อนประโยชน์ซ้ำหัวปอดมันเนาะ นี่เด้ผู้จับบังคับบ่ อืม อืม แถวก้นมันก็กอกนะ เดี๋ยวก็คดีอันนั้น เดี๋ยวก็คดีอันนี้เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้มีคนไปแจ้งความ หลายคดี สี่หาคดีก็เห็นติดคุกจากเจีย อืม มา ผัดพ่อนผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด ติดคุกจ่อยบ้างมาเห็นบ้าง ตั้งปีแล้วปีแล้วปีก่อนผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด หูปีใดหู ไปเก็บเห็ดในป่าติดคุกจ่อยอืม มันมีเงินจ้างทนายบ้าง อืมคนบ้านกกอกผู้บ้าบ้านกกอกคนมีเงินจ้างทนายอืมไปแล้วมาติดคุกจากเทียหากว่ามือเอ้ย นี่แหละอืม สนุนสนับสนุนคนเลว คนรวยสนับสนุนคนเลว อืม สมัยก่อน เพิ่นทุกข์เพิ่นยาก ออกข่าวใหม่ๆมีคดีเดียว คดีเดียว ข่าวเดียวคดีเดียวเออเป็น ทุกข์เป็นยากสวมขี่ก็บ่มี บางซุกหัวนอนก็บ่มีนอนเป็นกระต๊อบ อืม ทอมตน บัดนี้ เพิ่นมีเงินเป็นดัง เงินเขาหลาย เป็นเจ้าพ่อเป็นจอมขมังเวทบัดนี้เบ้ย เลือดสแมนกันเลย ไปจอมขมังเวท ควบคุมในฮอตยูทูบเบอร์เบ้อจะมาควบคุมข่อยได้ก่อนก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันอืมข่อยเฮ็ดยูทูบเบอร์มาก่อนเจ้าผู้เด้อืม ข่อยเฮ็ดยูทูบมาเป็นสี่ห้าปีแล้วเด้ ที่บอกให้ข่อยเป็นยูทูบเบอร์คือกัน <laughs> ก็ติดตามข่อยหลายก็เจ้าผู้เด้ <laughs> แต่ว่ายอดวิวข่อยหน่อยก็เจ้า <laughs> แต่บ่หน่อยปานไหนหรอก บางคลิปก็มีอยู่สิบสองล้าน บางคลิปก็สิบสองล้านบางคลิปก็ เกือบสิบสามล้านมันก็มีอยู่อืม ก็บ่น้อยหนาปานใด อืม บางคลิปก็ล้านกว่า บางคลิปก็สองล้านสี่ล้านห้าล้านก็โอเคอยู่อืม ก็บ่น้อยหนาเจ้าปานใด <laughs> อย่ามาควบคุมก่อนเด้อข่อยเป็นยูทูบเบอร์คือกันเด้ ควบคุมก่อนเตะแขวหักเลย <laughs> เห็นว่าข่อยก็บ่เป็นยูทูบเบอร์โง่ปานนั้นให้เจ้าควบคุมเนาะ อืม บอกว่ายูทูบเบอร์ หมดทางทำมาหากินแล้วบ่ ไม่เฮ็ดกินคือข่อยนี่ ไม่ต้องไปตามเลียดากเขาหรอก ไปตามเลียดากเขาต่อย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 ปานคนหมดทำมาหากินอืม บ่ ชาวบ้านเขาไปแจ้งความไล่ก็บ่พากันหนีหืม ปานคนบ่มีทำมาหากินหรอกคนละนี้ คนพวกนี้ชอบไปอยู่กับคนเลว อืม อืม อย่าทั่วลงก่อนเดี๋ยวขอบ่มักรถทั่วขอมักเครื่องบินอืม เครื่องบินมันเร็วเขารถทั่วมันซักอืม เขาบอกถือบอกอีเจ๊ เป็นยูทูบเบอร์ ไปตามเลียดากเขาต่อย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 อืม สี่สิบห้าสิบคน ให้คนคนเดียวคุ้มอืมคนละเงิน ปานแบบว่ามันทับทางจะมาหากิน คนละนี้ แซ่บ กินไปจมไป อันข้าวด้วยนี่อันข้าว อันข้าว next station แปลว่าอย่างไร next station next station ส้มตำปลาแดก อืม อืม เนี่ย ติงติงของเพิ่น ติงหรือสิดวงนะมึง เขามาว่ายายพูดแน่ ช่อง ยูทูบ ยายทำไมเป็นคนอย่างนี้ชอบนินทาชาวบ้าน วะ ข่อยบ่นินทาชาวบ้านแล้วข่อยด่าพากันอืมมันบ่ดีก็กันด่ามันเห็นบ่ ข่อยบ่ได้นินทามันเด้อืมบักจอมขมังเวทอะ ตะกี้ข่อยมักมันอยู่เพราะว่ามันทำตัวแบบว่าน่ารักน่าสงสารน่าเอ็นดูสงสารมันถูกมันบ่มีหม่องนั่นบ่มีหม่องข่อยก็เชียร์มันเต็มที่กับเมียมันเนาะ บัดเดี๋ยวนี้เห็นบ่มันเป็นงูเห่ามันเป็นแบบว่างูลืมตีนมันเป็นงูลืมตีนเป็นจอมขมังเวทอืม บักบารมีไงอืม เพราะว่าอย่างบ่ มันบอกว่า สร้างพญานาคนี่ถ้าคนบ่มีบารมีนะสร้างบ่ได้ หมายมันบามันมีบารมีไงบักปอบเอ้ยบักฮาแดกดากมึง ถ้าบ่มีคนบริจาคให้มึงนะมึงสิสร้างได้บ่อันพญานงพญานาคกับอันไปสร้างวัดให้เจ้าพ่อนั่นให้ให้หลวงพ่อนั่นแล้วก็มีปัญหากับเพิ่นนั่นเห็นบ่ เออลองให้สร้างด้วยโตของมึงเองมึงนู้มึงสิมี บารมีบ่อืมมึงเคยขอบคุณเขาบ่คนที่เขาโอนเงินไปให้มึงบัก บักคุขี้ดิ <laughs> บักดากเหม็น <laughs> เหี้ย ว่าไงบอกโตเบง อุ้ยเด็ก ขนาดไม่ได้ติดตามคำสองมือแล้ว ก็เบิ่งข่าวมันอยู่เมื่อคืนนี่ มันเต้น มาลิงมากองมากองมาแกงเต้น เต้นคนตีนอืม แต่ไม่ไม่นะที่คุณจินตลาให้ไปร้องเพลงนำทำท่าเป็นเต้นบอได้ทำแบบเต้นบอเป็นบักโบกบอก ทำท่าเต้นบ่ได้ บัดมือบัดมือว่านนี่ เฮ้ยหาเด็กดักมือเอ้ย อีนี่เด้ มันตอแหลอันตอนนั้นข่อยเบิ่งโล้นเลยเทียน ข่อยเบิ่งข่อยก็คิดอยู่ตอนนั้นข่อยก็มักมันอยู่เด้ตอนนั้นตอนตอนที่มันมันมันดังใหม่ๆเนาะ มันดังใหม่ๆมันกำลังอัน ดังใหม่ๆแบบมันมีคนแบบไปหุ้มเป็นหลอมมันซื้อนั่นไปให้มันกินซื้ออันนี้ไปให้มันกินอยู่บ้านมันนะซื้อเอานั่นไปถวายมันเอานี่ไปถวายมันนะอ่อน เอาปลา เอาปลาอย่างน้อ ปลาไซมอนไปปาดให้เพิ่นกินแซ่แข็งปาดปาดโอ้ยเฮ็ดแบบว่าลงทุนเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปาดปาดวันนี้พ่อมาใจจานให้เพิ่น ยื่นให้เพิ่นยื่นจังไหนเพิ่นก็ยิงเออพวกเจ้าไปเบิ่งเด้อคลิปอ่ะ คลิปไปเบิ่งอยู่ช่องไหนบ่ฮู้ยื่นยื่นซัวสิมันซัวมันสิหยิบเอาน่ะมันยิงบัดนี้เวลามันพอเวลามันหยิบเอามันกินสิล่ะ ถ้าเป็นแบบว่าบ่แซ่บถ้าเป็นสันสิมันนี่มันมันมันก็เลยว่าว่าเนี่ยก็อืมมันเลยบอกว่า อันนี้อันนี้แค่แบบว่า แค่แสดงเฉยๆนะว่าสันว่าแค่แสดงเฉยๆนะถ้าแบบว่า ถ้ากินจริงๆเนี่ยก็ มันแบบมันตอแหลไหมเออบางท่ามันอี แต่ว่าเราเขาอธิบายมาเป็นนั่นแหละก็สังเกตด้วยนะข่อยสังเกตคนเป็นนะข่อยเบิ่งคนออกไงข่อยก็คิดในใจที่บอกอันนี้แม่ขนาดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาไปให้กันยังแบบว่าลีลานะมันลีลาเออมันลีลาลีมันลีลาอีหลีเออข่อยเรียกตอืมบอกอีหลีได้ตอนนั้นมันดังใหม่ๆตอนนั้นมันเป็นว่าเรียกตนไม่เอ่อคนเหลียโตนมันคนหักมันคนสงสารมันเขาเอาของไปประเคนเนี่ยมันกินไงเออเห็นปะยื่นให้ยื่นให้มันก็บ่หักจากเทียมมันก็บ่กินจากเทียมบ่เอาจากเทียมมันเป็นลีลาไงเออ อืมแล้วมันเวลามันกินของเพลินเด้มันซิม ใช้ได้ อืม มันข้าวเอ้ยกับแม่ยายจะพูดกันอยู่โอ้ยแซ่บแซ่บมันว่าอืมคนเฮา ต้องเอาใจเขามันไม่ว่างยิงลินโตอืมว่า ขอยเบิ้งดูเด้ขอยเบิ้งเขาก็คิดดูเด้อืมก็ดีเด้ มันยิงมันแบบว่าลินโต ที่นี่มันดังหรอก มันแห่งขัดมันจอมขมังเวท เบิ้งเด้อ ติงมันน่ะถึงมาถล่มเนี่ยถล่มรถ ไม่ยากบ่งืด เอาเรื่องจริงมาบอกไปกลัวอะไรมา ไม่ได้นินทามันนะ ด่ามันเลย ด่ามันจริงๆนี่เดี๋ยวเนี่ย เป็นคนจริงนะเนี่ยไม่ได้นินทามันเลยด่ามันออกสื่อเลยเนี่ยเห็นไหม มันไม่ดีไงคนไม่ดีก็คือไม่ดีเมื่อก่อนเนี่ยชอบมันนะแต่เป็นเมียน้อยมันด้วยเมื่อก่อนเนี่ยเออเขาก็เลยติดตามยายภูเนาะเมียน้อยเมียน้อยจอมขมังเวทอืม บัดนี้บ้าแล้วเมียน้อยขอลาอืม ลาบแล้วผัวน้อยไม่ลอยแล้วแล้ว เมื่อผีไม่ดี น้องก็จะปาดตูดแนบ กลับมาหาผัวเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่มมหนีบ่มมพญาปีเตอร์เออ